สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามารีวิวหนัง twenty-eight years later เป็นหนังซอมบี้ที่รอมานาน ไม่คิดว่ามันจะทำต่อ รีวิวแบบไม่สปอยเพราะว่าเป็นหนังที่ชอบมาก ตั้งแต่แบบภาคแรกจริงเป็นคนชอบดูหนังซอมบี้มาก จริงๆความรู้สึกแรกหลัง <laughs> ตอนดูละกัน ตอนดูกระซิบกับพี่ปังบอกว่า นี่มันแบบไททันนี่หว่า <laughs> ใครอยากรู้ว่าไททันเป็นยังไงลองไปดูในโรงนะคะแบบมันมีอะไรที่พีคๆในเรื่องมากตอนไปดูแล้วก็แบบเอ๊ะตอนวิ่งอ่ะ ตอนวิ่งก็เหมือนมากอะเว้ย ตอนมันแบบอุ๊ยยืนเรียงกันแบบอื้อ <laughs> เหมือนมากใช่เลย <laughs> ฉากเปิดไททันมันพีคต้องไปดูแบบว่าแบบดูแล้วแบบฮึฮะ อะไรอย่างงี้ในเรื่อง
ให้คะแนนความรู้สึกที่มีต่อหนัง
เก้าเต็มสิบรู้สึกว่าภาคนี้เขาปู story มาคือเหมือนทำเหมือนจะมีภาคต่อ ซึ่งไม่รู้ว่ามีไหม
ถือว่า jump scare เยอะ
jump scare เยอะไหมไม่รู้ แต่ว่ารู้ว่าแขนคนข้างๆอะโดนจิกจนแขนชา คือตกใจเผื่อคนข้างๆไปแล้ว เออ ด้วยความที่มันเป็นหนังซอมบี้อะเป็นหนังแบบสไตล์ที่เราชอบดูอยู่ อะไรบางอย่างมันอาจจะเป็นอะไรที่ใหม่ๆ มันใหม่มาก ตอนดูแล้วฮาหลายรอบมาก ฉากบนรถไฟ อยากให้ไปดู
ชอบ
เออ ชอบประโยคนึงในเรื่องมาก จดจำไว้ แบบวันหนึ่งเราต้องตายเลยถ้าได้เข้าไปในป่า
อืม
จะรอดกี่วัน เราว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกจะรอดหรือเปล่า คือปีนต้นไม้ก็ปีนไม่เป็นนะวิ่งก็แบบขาสั้นอะ
อืม
<laughs> ฉันจะไปสู้กับไททันได้อย่างไร โอ้ มันซอมบี้วิ่ง แล้วแบบไม่ใช่วิ่ง ไม่ใช่ไซส์มนุษย์ด้วยนะ ซอมบี้สเตียรอยด์ <laughs> ซอมบี้ติดสเตียรอยด์ โอ้เขาทำฉากฆ่าซอมบี้ดีอยู่นะ และไอ้เพลงอะที่มันใส่ใน trailer อะหลอนมากเลยอะ
ตอนภาพภาพ
แบบบูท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 
เออเออ
แล้วพี่ปางก็ไปซื้อป๊อปคอร์นมาใหญ่มาก
หิว
คือคุณปางเขาแบบไม่ได้กินข้าวใช่ปะพอรถมันติดคนเขาก็เลยหิวค่ะ
เกลียดมาก
ดูใหญ่กว่าหน้าเขาอีกอะแล้วแบบกินไปแค่นิดเดียว คือแบบใหญ่มากแล้วค่ะ ใครชอบหนังซอมบี้ก็ลองไปดูกันนะ
ถ้ามีโอกาสจะไปย้อนดูภาคเก่าๆนะไม่เคยดูอะ
อืม เดี๋ยวจะไปดูภาคเก่าๆ ไว้พบช่วงเลื่อยเปื่อยกันใหม่ <laughs> ในคลิปหน้าค่ะ
สั้นจริง
ช่วงเลื่อยเปื่อย ไปแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย